นะ นายสมัครสุนทรเวชทำกับข้าวยังโดนแล้วอย่างนี้เมืองไทยจะอยู่ไหวเหรอแล้วพรรคพลังประชารัฐยุบหรือเปล่าตอนนี้ ใช่ไหมเมืองไทยมันอยู่ไม่ได้แล้ว อย่างนี้อยู่ไม่ได้หรอก คราวที่แล้วคุณปี 43คุณทักษิณก็โดนเรื่องหุ้น
พี่เรืองไกรเข้ามาเลย
ไม่ไหวแล้วครับ ทำอย่างนี้ไม่ไหวแล้วครับ บ้านเมืองไปไม่ได้แล้วครับ บ้านเมืองไปไม่ได้บ้านเมืองไปไม่ได้ อย่างนี้ก็ยุบให้มันหมดแต่พรรค
ไม่ใช่ก้าวไกลยุบ8พรรคเลยฮะ8พรรคครับเพราะต่างฝ่ายต่างยอมรับเงื่อนไขซึ่งไม่ใช่สมาชิกพรรคซึ่งกันและกัน นะครับเรื่องนี้ผมคิดถึงการเรียนคณิตศาสตร์นะครับ1ให้2ถึง8มาครอบงำ2ให้1ให้3ถึง8มาครอบงำมันจะวนเป็นวงกลมคนที่เรียนเรื่อง ผมจำไม่ได้เรียก combination หรืออะไร factorial อะไรสักอย่างเนี่ยเราจะดูออก ไม่ครับคือเรามีข้อเท็จจริงเรามีข้อกฎหมายที่อ้างอิงและขอให้ตรวจสอบแล้วก็บอกว่ามันเข้าข่ายหรือไม่ นะครับ เอกสารที่เซ็นกัน8ชื่อเนี่ยนะครับ ลงนามโดยหัวหน้าพรรคทั้งหมด นะครับ แล้วแปลกผมไม่รู้ว่าเขาทำ8ชุดหรือเปล่า โดยหลักเนี่ยมันควรจะทำ8ชุดต่างคนต่างถือแต่วันนั้นดูจากข่าวเนี่ยไม่แน่ใจที่คุณหมอชลน่านถือกันอยู่เนี่ยกับคุณพิธาหรืออะไรเนี่ยแต่ผมเห็นเนี่ยผมเห็นในมิติของนักตรวจสอบ ผมถึงมาแล้วถึงแจ้งพี่น้องสื่อมวลชนว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องขาดคุณสมบัติเฉพาะตัวแต่เป็นเรื่องพรรคการเมืองฝ่าฝืนมาตรา 28 หรือไม่ ผมไม่ได้กล่าวหาเรื่องมาตรา 29 เลยนะฮะอันนั้นว่ากันแล้วจะเป็น เข้าข่ายความผิดตามมาตรา 92 วงเล็บ 3 ที่ต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคหรือไม่มีแค่นี้ครับ
นะ นายสมัครสุนทรเวชทำกับข้าวยังโดนแล้วอย่างนี้เมืองไทยจะอยู่ไหวเหรอแล้วพรรคพลังประชารัฐยุบหรือเปล่าตอนนี้ ใช่ไหมเมืองไทยมันอยู่ไม่ได้แล้ว อย่างนี้อยู่ไม่ได้หรอก คราวที่แล้วคุณปี 43คุณทักษิณก็โดนเรื่องหุ้น
พี่เรืองไกรเข้ามาเลย
ไม่ไหวแล้วครับ ทำอย่างนี้ไม่ไหวแล้วครับ บ้านเมืองไปไม่ได้แล้วครับ บ้านเมืองไปไม่ได้บ้านเมืองไปไม่ได้